ถ้าพูดถึงตะกรุดลูกปืน ต้องยกให้หลวงพ่อเสาร์ วัดดอนหญ้านาง ตะกรุดลูกปืนหลวงพ่อเสาร์ วัดดอนหญ้านาง อำเภอภาชี จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ท่านสร้างมาหลายปี น่าจะสร้างตั้งแต่ปีน่าจะนะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นต้นมา การทำของท่านนะครับ ก็เนื่องมาจากลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นข้าราชการ ก็จะมีทั้งตำรวจทหารและฝ่ายปกครองในส่วนต่างๆ ได้นำปลอกลูกปืนที่ไม่ได้ใช้แล้วนำมาถวายท่าน ไม่ว่าจะเป็นลูกปืนจุดสองสอง เก้า มม สิบเอ็ด มม ปืน เอ็ม สิบหก ท่านก็สร้าง มาเรื่อยๆ ทำเป็นตะกรุดลูกปืนนะครับ ตะกรุดลูกปืนท่านดังมากในยุคปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ หลายๆท่านที่เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อเสาร์วัดดอนหญ้านางนะครับ พอเช่าเสร็จก็คือเช่าเช่าในวัดเสร็จเนี่ยก็นำไปลองที่หลังวัดทันทีนะครับ หลายคนที่ไปดูได้เห็นในการลองนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ปืนยิงไม่ออกบ้าง ปืนสับไม่แตกบ้าง ปืนแตกบ้าง จึงทำให้ชื่อเสียงของหลวงพ่อเสาร์ท่านดังมากๆ การจะมาเช่าตะกรุดลูกปืนของหลวงพ่อเสาร์นะครับ ช่วงที่ท่านดังๆเนี่ยครับ ต้องมารอเข้าคิวกันตั้งแต่ตีสามเพื่อมารอเช่าตะกรุดลูกปืนนะครับ ด้วยชื่อเสียงและประสบการณ์ปากต่อปาก ว่าตะกรุดลูกปืนของหลวงพ่อเสาร์วัดดอนหญ้านาง ไม่เป็นสองรองใครแน่นะครับ มีพุทธาภิเษกต่างๆ แถวแถวอยุธยากรุงเทพภาคกลางภาคตะวันออก หรือภาคเหนือภาคอีสาน ก็จะคิดถึงท่านว่าต้องเป็นหลวงพ่อเสาร์มีชื่อไปพุทธาภิเษกตลอดในในในยุคนั้นนะครับ ถ้าไม่อยากตกขบวนแนะนำนะครับ ตะกรุดลูกปืนหลวงพ่อเสาร์ วัดดอนหญ้านาง อำเภอภาชี จังหวัดอยุธยาครับ ฝากกดติดตามช่องที่อยู่ด้านบน กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ